ป้อมแตกนะ ตาย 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 อุ้ย อุ้ย ตาย เอ้ย นิดเดียว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ NONG BEER นะคะ วันนี้เราก็จะพูดไม่ชัดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าใส่รีเทนเนอร์นะคะ <laughs> นี่ เราจะมาเล่นตัวอันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวนะ น่าจะเป็น skin แรกนะคะทุกคน เรามาอยู่ในเกม ROV นะ ไม่เจอกันนานนะคะทุกคน 3 วันได้ <laughs> 4 วัน 3 วัน 4 วันนะคะ หนูคิดว่าถือว่านานนะเนี่ย เอ้า มีใครมาแย่งฉันเล่นเนี่ย วีร่าเหรอ ไม่ได้นะ ฉันว่าฉันจะมาเล่นตัวอันนี้ แต่ไม่รู้ว่าเคยเล่นไหม แต่ว่าฉันลืมแล้วว่ามันเล่นยังไงนะ จินน่าเหรอ ชื่อไม่เหมาะกับตัวละครเลย ชื่อจินน่า ชื่อแบบผู้หญิงมาก ชื่อจินน่า ตัวจินน่านะฮะ พูดไม่ชัดมากเพราะว่าใส่รี มันแบบว่ามันต้องใส่ตลอดนะคะทุกคน ใส่รีเทนเนอร์ จะถอดเฉพาะตอนเวลากินข้าวแล้วก็แปรงฟันนะคะทุกคน มันก็จะแบบนั่นแหละ ลำบากแต่หน่อยเนาะคนจัดฟัน ใส่ประมาณระยะเวลาประมาณ 6 เดือนนะคะ หรือไม่ก็ถึง 1 ปีเลย จนกว่ารากฟันมันจะแข็งแรงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเน็ตเราช้ามากคุณแม่ แล้วคือเพิ่งเติมเน็ตมาใหม่ทำไมมันช้าเร็วจังวะ เพิ่งเติมเน็ตมาแล้วเนี่ย เอาคุณพี่ คุณพี่ จินนี่ จินนี่ ระวังนะลูก <laughs> จินน่า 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 ลืมชื่อ จินนี่ไปละ แล้วชื่อไม่สมกับตัวละครเลย เอ้า ตรงกลางมันมีแก๊กกักแก๊กกัก ทีมเขาอะมัน support ไม่ใช่หรอ มันมาเลนกลางได้ยังไงวะเนี่ย ลดความเร็ว อันนี้มันใช้ยังไงวะ เอ้า พระแม่กาลีหายไปไหนละ ไม่ถนัด mage แต่ว่าอยากลองนะคะทุกคน เผื่อฟลุกฆ่าได้เยอะก็ได้นะ มาเจอหน่อยพระแม่กาลี พระแม่กาลี พระแม่กาลี เฮ้ย เฮ้ย ได้ป่ะ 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 ได้อยู่ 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 ตายนะ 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 อุ้ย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  อีกนิดเดียว ทุกคน เกือบละ นึกว่าตัวจินน่ามันจะสู้พระแม่กาลีไม่ได้นะคะทุกคน เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มาก <laughs> เพราะว่าปกติพระแม่กาลีมันก็โหดอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เล่นนานละเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งน่าจะแบบนานแล้วทุกคน มาดี มาดี โอ้โห ปล่อย ulti อันนี้เลยเหรอ
Been defeated.
ร่างสุดท้ายคืออะไรวะ ความเสียหาย นี่ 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 เอา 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 เกือบตุยนะ เกือบตุยนะ พระแม่กาลี เจอ เจอ มาดิ มาดี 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 ความแตกนะ ไป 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 ตาย อุ้ย อุ้ย ตาย เอ้ย นิดเดียว เรียบร้อยครับผม
Ultimate.
<laughs> เริ่มสนุกแล้วสิ เดี๋ยวนะ ทีมเรามี carry สองตัวเลยเหรอเนี่ย มีแวนกับยอน โอ้โห ไม่มีตัว support เลย
An enemy has been defeated.
นี่ ยอนโหดว่ะ ยอนมาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพระแม่กาลี พระแม่กาลีว่าไง โอ้โห มาดี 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 ฟังไม่ชัดก็โทษนะทุกคน น่าจะแปลได้ เพราะหนูไม่มีสมาว้ายว้ายพระแม่ ulti พระแม่กาลีเปิด ulti เกือบหลบไม่ทันเมื่อกี้ ฉันก็กลัวไม่หมดแบตเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอา ขอเติมเลือดก่อน กับปู ปูนี่ก็ไม่ตายสักทีนะตัวสีฟ้า เดี๋ยวขอฆ่าก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค โอเค ตายละ พระแม่กาลีมาล่ะ พระแม่กาลี ตาย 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 ตายเรียบร้อย อุ้ย อีกนิดเดียว เสียดายปะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวนะ ข้างล่าง ทำไมมันลุมกันอย่างนั้นวะ อ้าว พระแม่กาลีอยากตายแล้วน่ะ ไปหา carry อ่ะ เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาตรงนี้แน่ๆเลย ตาย เดี๋ยวไปช่วยก่อน
Double kill.
ไป เพื่อน ไล่ล่า ไล่ล่า นี่ เรียบร้อยยัง เรียบร้อยยัง อาจจะยังนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ทีมเรา carry ต้อง3ตัวเลยนะทุกคน มีอะไรนะ มีเทล มีแวน มียอน <laughs> โคตรโหดอ่ะ ไม่มีป่าด้วยนะประเด็นอ่ะ โคตรจึ้งสละอึ้ง จึ้งเรียบร้อย เอ้า แวน แวนได้ แวนได้ ตัวอะไรมันนี่ เอา จินน่า จินน่า ช่วยเขา สู้เขาลูก ไม่สู้เขา
Onslaught.
ตัวอะไรวะตัวมันยิงเร็วนะ มันยิงเร็วนะ แวนมาช่วยข้าอยู่ ป้อมแตกเลยนี่แวน ป้อมแตกเลยแวน แวนป้อมแตกเลย แวน แวน
Your team
เรียบร้อยครับ
a tower.
แตกหนึ่ง เอาพระแม่กาลีมาก็เสร็จผมนี่ครับ เสร็จไหม หรือว่าเราจะตาย หรือว่าเราจะตาย เลือดก็ได้อยู่ ว้าย เรียบร้อยนี่ นี่เข้ามาก็ตายดีครับ ในความที่เราไม่ได้เล่นนานเราก็ ปรับเข้าหาตัวละครได้อย่างรวดเร็วนะคะทุกคน จะชนะแล้วเนี่ย จะชนะแล้ว โชคดีที่เราไม่ได้ตายเลย เอา มันมา2ตัวเลยว่ะทุกคน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เจอ carry 3ตัว carry 3ตัวโคตรโหด
An enemy has been defeated.
นี่เรียบร้อย ทีมเราได้เปรียบเยอะเลยทุกคน นำเยอะด้วย ฆ่าได้กี่ตัววะ
Bloodbath.
โห โหดมาก เฮ้ย จะชนะแล้วทุกคน แวนกับยอนนี่วะ อย่างตึงอะครับ ป้อมแตกอีกหนึ่งเรียบร้อย เอาพระเมกาลีมาอีกแล้วครับ
Destroyed a team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับ นี่
Ultimate. Your team has destroyed a tower. Dominating.
ป้อมแตกแล้วนี่ ป้อมแตกแน่
An ally has been defeated.
เจอผม เจอผม ป้อมแตกแน่ เจอผมแน่
Ultimate. Your team
นี่เทลมาแป๊บเดียวว่ะ
a tower.
เอาตัวอะไรนี่ อุ๊ย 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 เจ็บนะ เจ็บนะ
Has destroyed a
เจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะ เอาเหรอ แตก ป้อมแตก เรียบร้อยครับ นี่ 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 ป้อมแตก นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> เจอน้องจินนี่ น้องจินนี่เข้าไปนะคะ จินน่า เอาเห็นไหม เล่นแป๊บเดียว ได้โล่สีเขียวเฉย แสดงว่าเราชำนาญนะ ใครได้ MVP อ่ะ อ๋อ ตัวอันนี้ อ๋อ ตัวนี้ที่หนูเล่นไปคลิปก่อนๆ แต่ว่ามันก็โหดนะ โหดมาก นี่ฆ่าได้หกเลยว่ะ แล้วฆ่าได้สี่ ถือว่าได้อยู่นะคะ ได้ที่ 3 8.4 นะคะ น้องจินน่า <laughs> ชื่อไม่สมตัวเลยอ่ะ ชื่อเหมือนผู้หญิงมาก ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับตัวจินน่านะคะ ก็ไม่ได้เล่นนานละ ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าโหดนะคะ นึกว่าไม่โหด ที่แรกหนูนึกว่ามันจะเป็นตัว support ด้วยซ้ำ แต่ว่ามันเล่นเลนกลางนะคะทุกคน ก็ลืมแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเล่นเกมอื่นบ้างนะคะทุกคน ก็รอดูนะคะว่าจะเป็นเกมอะไรนะคะ เดี๋ยวจะเล่นเกมในคอมนี่แหละ หรือว่าเป็นเกมผีดี แต่ว่าหนูแบบไม่ชอบเกมผีมากอะ ในชีวิตจริงหนูก็แบบไม่ดูหนังผีเลย ในเกมผีก็แบบตื่นเต้นดี เล่นแล้วแบบมันขนลุกอะ <laughs> ไม่กล้าเล่น แต่ว่าก็จะลองดูนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย